ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่ห้องอาหาร Charm Cuisine ค่ะ โรงแรมโอ๊ควูดสวีทติวานนท์นะคะ กลับมาอีกครั้งเพราะว่าเขามีธีมใหม่นะ เป็นธีมบุฟเฟ่เยาวราชนะรวมเยาวราชไว้ที่นี่ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันมันหัวละ 450 นะคะ มีแค่วันอาทิตย์นะคะ เที่ยงถึงบ่าย 2 ใครไม่นำรถมานะคะ ก็ มี MRT สายสีม่วงนะคะ ให้ลงที่แยกติวานนท์ทางออกที่ 3 นะคะ เดินนิดเดียวนะคะ ก็คนเยอะถ้าใครสนใจโปรตัวนี้นะคะ ก็ สำรองที่นั่งมาก่อนเพราะว่าอาหารเขาไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวไปลองดูกันที่มาบ่อยที่นี่เพราะว่ามันใกล้บ้านนะคะ ก็แล้วก็เป็นคนชอบกินเป็ดด้วย นะเขามีเป็ดย่างนะไปเดี๋ยวขวัญจะไปถ่ายรูปอาหารให้ดูกันค่ะ เริ่มอันแรกเลยนะคะ เป็นลูกชิ้นโอเด้งค่ะ เขามีน้ำจิ้มให้ด้วยค่ะ เป็นน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ต่อด้วยยำลูกชิ้นปลา หมูแดงและก็ผักกวางตุ้งค่ะ ต่อด้วยหมูกรอบ ส่วนเป็ดย่างนะคะ เขาจะวางเอาไว้ด้านหลังตู้โชว์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีพนักงานเป็นคนตักให้เราค่ะ ตรงนี้เป็นพวกน้ำจิ้มค่ะ แล้วก็ผักเคียงค่ะ ไส้กรอกทอด กระเพาะปลาร้อนๆเลยค่ะ อันนี้คือปลานึ่งเต้าซี่ค่ะ ต่อด้วยไก่ผัดเม็ดมะม่วง เต้าหู้น้ำแดงไก่ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ ผัดหมี่ฮ่องกง ข้าวอบเกาลัด ใครจะทานข้าวสวยก็มีนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาพริกด้วยค่ะ ด้านท้ายสุดของห้องอาหารนะคะ เป็นก๋วยจั๊บหมูน้ำใสค่ะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ มีชาจีน น้ำเปล่า แล้วก็น้ำเก๊กฮวยค่ะ ขนมนะคะ เขาเป็นแปะก๊วยค่ะ กับเฉาก๊วยนมสดค่ะ มาแรกเลยเป็นเป็ดย่างก่อนเลยนะคะ แล้วก็คนลุมเป็ดย่างเยอะมาก ก็เลย ต้องรีบนิดนึงนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งขวัญจะเดินไปดูว่ามันหมดหรือเปล่า ก็ปกตินะเป็ดย่าง ไม่ได้นุ่มมาก แต่ก็ไม่ได้เหนียว ก็ทานได้ หมูแดงหมูแดง ไอ้น้ำจิ้มสีแดงนี่อร่อย คิดว่าเป็นน้ำจิ้มหมูแดง หมูแดง อร่อยดีหอม เป็นไงเป็ด พอได้เนอะ หมูแดงก็ได้อยู่ค่ะ ไม่ได้นุ่มมาก ไม่ได้มีกลิ่นหมูแดง แต่ว่าก็ทานได้ ทีนี้หมูกรอบ หมูกรอบนี่ไม่รู้จะจิ้มอะไร จิ้มน้ำจิ้มของหมูแดงกันแล้วกันนะ หมูกรอบกลับกลายเป็นนุ่ม หมูกรอบจะนุ่มๆ หนังไม่ได้กรอบมาก แต่คือนุ่มหมด ไม่เหนียวเลย นี่สามสหายแล้วนะ เป็ด หมูแดง หมูกรอบเนาะ กระเพาะปลา คนก็แย่งชิงอยู่เหมือนกัน กระเพาะปลา น้ำเหนียวเหนียว เอากระเพาะปลารสชาติดี ถ้าชอบเค็มหน่อยก็ปรุงหน่อย แต่ว่าเขาจะมาละมุนละมุนแล้ว น้ำเหนียวดี อันนี้ดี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  อันนี้ดี หน่อไม้ก็อ่อน เราชอบกระเพาะปลา
ก็มีพริกสวยด้วย
ไม่ต้องใส่พริกโผอร่อยแล้ว อร่อยแล้ว น้ำเหนียวหน่อยลิ้นพันกัน ต่อไปเป็นก๋วยจั๊บนะคะ เขาเป็นก๋วยจั๊บน้ำใสนะ ก็มีตับ หมู เดี๋ยวชิมน้ำก่อนแล้วกัน อุ๊ย น้ำซุปอร่อย หมูนุ่ม เอาชอบก๋วยจั๊บ เบาๆดี ถ้าอยากให้ดูเป็นความเยาวราชมากๆก็ใส่พริกไทยเข้าไปเยอะๆน้ำซุปอร่อย สดได้เยอะเลย มาลองดูคั่วไก่เขาบ้าง ไข่เยอะมาก รสชาติดีไม่ต้องปรุง เส้นนุ่ม เส้นนุ่มมาก คั่วไก่โอเค แต่ถ้าชอบอยากจะปรุงให้รสจัดก็ไปปรุงได้ แต่ขวัญว่าโอเคแล้ว เดี๋ยวพวกเส้นนี่ต่อเลย อันนี้เป็นรสจัด ออกเค็มๆหวานๆ ก็ปรุงรสแล้วโอเค แต่เขาจะมีความแฉะๆหน่อยนะ มันไม่ได้แบบว่าดูแห้ง จะแฉะๆหน่อย แต่ว่าเส้นไม่ได้บวมอะไร ก็รสชาติดีค่ะ เค็มๆหวานๆดี ดูเป็นจีนจีน จีนมาก ข้าวเขาผัดให้แห้ง ข้าวเรียงเม็ดดี รสชาติจางๆเบาๆ แต่ตัวกุนเชียงก็หวานๆ อันนี้ปลาอะไรนะ นึ่งเต้าซี่เหรอ ไม่ใช่ปลา ปลา เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวไปดูป้ายก่อน เดี๋ยวห้องอาหารไม่ไกลมาก เดินไปดูป้ายได้ ให้ตากล้องไปดูป้าย วันนี้ตากล้องไม่ถือกล้องใหญ่นะ เพราะว่าที่นี่ห้องอาหารเขาจะเล็กๆ แล้วก็คนจะเยอะ ถ้าใช้กล้องใหญ่นี่จะดูเกะกะชาวบ้านเขาก็เลยเป็นกล้องตัวเล็กนะคะ ก็ สดในระดับหนึ่ง <laughs> อันเมื่อกี้ข้าวอบเกาลัด ไม่ใช่ แต่มันมีกุนเชียงไงนะจำผิดจำถูกตัวนี้
ปลานึ่งเต้าซี่
ปลานึ่งเต้าซี่กลิ่นเต้าซี่ก็มีนะนี่น่าว่าทำไมกลิ่นมันไม่ได้เหมือนปลานึ่งซีอิ๊วเป็นปลานึ่งเต้าซี่ เนี่ยเป็นกลิ่นเต้าซี่โอเครสชาติดีแล้วก็กำลังดี รสชาติโอเคกลางๆส่วนนี้เป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะ ก็เบาๆเหมือนจะกรอบแต่ว่าตัวไก่ไม่ได้กรอบนะ ก็นิ่มๆนุ่มๆนี่ รสชาติกลางๆดีค่ะทานได้ ได้มาตรฐานอะ ก็เรียกว่าอร่อย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเต้าหู้น้ำแดง รสชาติเบาๆ เต้าหู้ ต้องรักสุขภาพอะกินเต้าหู้ไป เบาๆค่ะทานได้ เอานี่มาด้วยไส้กรอกทอดกับยำลูกชิ้นปลาลูกชิ้นจิ๋วๆลูกชิ้นอันเล็กๆเล็กมาก ลูกชิ้นปลาแน่นๆเม็ดเล็กๆยำรสชาติปกติ ไส้กรอก ดูแดงไปหน่อยแต่ว่าทำเยอะอาจจะโอเคก็ได้นะ <laughs> เป็นไส้กรอกแบบว่าต้องให้เด็กกินอ่ะ ผู้ใหญ่กินผู้ใหญ่ไม่กิน <laughs> เหมือนไส้กรอกหน้าโรงเรียน ประมาณนั้น เด็กชอบผู้ใหญ่อาจจะชอบเหมือนกัน ไม่ได้หยิบโอเด้งเนอะ
เอาปะล่ะ
ไม่อยากกินเนอะ เขามีโอเด้งด้วยนะ เป็นไม้ๆเสียบๆแล้วก็ไปจิ้มน้ำเอา แต่ว่าไม่อยากกินอ่ะ
ลองชิมน้ำดูปะล่ะ
หรือว่าเอาชิมหน่อยอ่ะ เพื่อคนดูเดี๋ยวชิมให้โอเด้ง อ่ะมีน้ำเก๊กฮวย มาแล้วโอเด้ง ก่อนจะโอเด้ง ตากล้องหยิบไอ้นี่มาให้น้ำเก๊กฮวยเขามีน้ำเก๊กฮวยน้ำเปล่า แล้วก็ชาจีนมั้ง เก๊กฮวยนะ อ๋อพอชิมแล้วจำได้ ห้องอาหารนี้ชอบเป็นน้ำอุทัยทิพย์ รอบนี้เป็นเยาวราชไม่มีอุทัยทิพย์นะนี่เป็นเก๊กฮวย ก็หวานนะ ในระดับหนึ่งแต่คนอื่นกินอาจจะว่า ไม่หวานมาก หวานว่าหวานก็หวานอยู่ แต่ก็เข้มข้นมากนะ แล้วก็ มีความเป็นเก๊กฮวยมากๆ เข้มข้นมากๆ มาลองดูโอเด้งกัน อันนี้เป็นน่าจะเต้าหู้อะเนาะ เต้าหู้ชีส มีชีสอยู่ข้างใน โอเค น้ำจิ้มสุกี้เขาก็อร่อยดีค่ะ หวานและเปรี้ยว แต่สงสัยไอ้ลูกนี้คือลูกอะไร เห็ด <laughs> นึกว่าอะไร เห็ด อันนี้เป็นคือกล้วย
สั่งได้นะคะ
คือกล้วยแป้งไปหน่อย หนาแน่นใช่ แต่ใครชอบผักก็มีผัก เป็นบรอกโคลี่ ได้ยินพนักงานบอกว่า เขามีโปรโมชั่น 2 แก้ว100 ก็เหมือนเขารอบที่แล้วอ่ะ เป็นน้ำชง พวกชาเขียวโกโก้กาแฟอะไรพวกนี้ 2 แก้ว100 เผื่อใครจะ เบื่อความ เก๊กฮวยชาจีนนะคะ ตอนนี้คือเที่ยงครึ่งนะคะ ห้องอาหารเปิดเที่ยงใช่ไหม เที่ยงครึ่ง ผมก็เดินไปดูเป็ดว่ายัง มีอยู่หรือเปล่า ก็มีอยู่เต็มๆนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เป็นพนักงานตักให้แล้ว แสดงว่าตอนแรก คนคงแบบลุมกันจนแบบว่าเป็ด <laughs> พร่อง ตอนนี้เป็นพนักงานตักให้แล้วนะคะ แต่ว่า กระเพาะปลาพร่องนะคะ ก็ <laughs> บางอย่าง ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงผ่านไปบางอย่างก็เริ่มพร่อง ที่ขวัญเห็นเมื่อกี้มี หมูกรอบอะนะที่พร่อง นะคะ แต่เดี๋ยวสักบ่ายโมง เดี๋ยวลองเดินไปดูอีกทีนึงว่าเติมหรือเปล่านะคะ ขนมหวานของเขาเป็นแปะก๊วย เฉาก๊วยนะคะ มีลำไยด้วยอย่างนี้ เขาให้ใส่กับนมสด แต่ว่าไม่กินนมสดนะคะ ก็เอาเป็นน้ำเชื่อมมาแทน ที่นี่ก็ วัยประมาณขวัญเยอะ มากกว่าขวัญนิดหน่อย เยอะนะคะ ไม่มีต่างชาติเลย ถ้าโรงแรมนี้ แต่ห้องอาหารเล็กอย่าลืมต้องจองมาก่อน เดี๋ยวมาชิมแปะก๊วยกัน นี่ตักลำไยมาอื้อเลย ปกติ น้ำเก๊กฮวยหมดนะคะ เขาเปลี่ยนมาให้เป็นน้ำลำไย
ตอนเย็น ตอนเย็นเมื่อวาน
โอเค ถ้าน้ำลำไยไม่หวานมาก อาหารอะไรหมดไปบ้างป่ะ
หมูกรอบแบบแต่ว่า
เห็นไหมหมูกรอบยังหมดอยู่
ครับหมูแดง
หมูแดงหมด
แต่ไม่รู้ว่าเติม
แต่ไม่รู้ว่าเติมเปล่า ก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ เที่ยง 46 แต่อย่างว่านะ คนก็อาจจะเริ่มอิ่มๆบ้างแล้วแหละ เพราะตอนแรกที่ห้องอาหารเปิดนี่โอ้คนเยอะมาก เหมือนจะแย่งๆกันหน่อย แต่เดี๋ยวสักบ่ายโมงอ่ะ เดี๋ยวขวัญเดินไปดูอีกทีนึงว่าอะไรหมดไม่หมดนะ เผื่อว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอาหารหมดไวก็อาจจะต้องตุน <laughs> ก็เดี๋ยวบ่ายโมง ไปละตอนนี้บ่ายโมงนะคะเดินไปดูนะอาหารทุกอย่างยังเต็มๆอยู่นะคะมีอย่างเดียวที่หมดคือหมูแดง เป็ดยังมีเยอะอยู่นะคะหมูกรอบยังมีทุกอย่างมีหมดแหละยกเว้นหมูแดงนะแสดงว่าอาจจะต้องไม่รีบมากก็ได้ไม่ต้องตุน นะคะอิ่มก็ให้ไปตักนะตอนนี้บ่ายโมงคนยังเต็มๆอยู่แต่ขวัญว่าขวัญจะไปแล้วนะเพราะขวัญอิ่มมากนะปิดบ่ายสองนะคะไปละ ก็ถ้าใครชอบ มื้อกลางวันนะคะแล้วก็เป็นวันอาทิตย์อาหารจีนไทยนะคะก็มาลองดูได้ค่ะที่โอ๊ควูดสวีทติวานนท์นะคะห้องอาหาร Charm Cuisine ก็วันนี้ไปก่อนนะคะแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบาย